ก่อนดิหอมก่อนดิหอมก่อนดิหอมตอนเช้าดิ หอมตอนเช้าหอมตอนเช้าหอมตอนเช้า
หอมหอมหอมแล้วกัด
หอมหอมหอมตอนเช้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปลาเขาเอานั่งกับลูก นั่งลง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 
น่าอะไรอ่ะมันกระโดดนู่นกระโดดนี่
เอออ่ะอ่ะ อ่ะยังไงเนี่ยอ่ะอ่ะไป
นู่นนู่นที่แม่นู่นที่แม่นู่นเอาที่แม่เอาที่แม่
เอาไหมเนี่ย อ่ะสวัสดีค่ะก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงสวัสดีค่ะโอ้ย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 
นั่งลงถอยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง
ไม่ได้แล้วเราลาแล้ว
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะขาเดียว ขาเดียวสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน นี่ดูตาดิตาเหมือนกันเลยอ่ะ
ตาเหมือนแพนด้าเลยเดี๋ยวนี้มันเฝ้าหน้าห้องน้ำเลย
ฉ่ำไปหมดแล้ว ตาเป็นฉ่ำเลยสองมือเลยเหรอฮะขอสองมือเลยเหรอ พอ ขอยัง ขอยัง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน อ่ะสวัสดีค่ะนั่งลงไม่ใช่แบบนี้อ่ะสวัสดีค่ะแม่ก่อนสวัสดีค่ะก่อนไม่ใช่พาเพลินงั้นอดนะอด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  อ่ะไปกินข้าวนะคะ อ่ะไปหนักสิไปหาปู่ปู่ตื่นยัง
ตื่นแล้วกินข้าวอยู่
เอาเหรอ
ของปู่ก่อนของปู่ยัง ไม่เอาไม่เอาของปู่ยัง
<laughs> เอาไป
ตู้
ปล่อยเลย ปล่อยเลย เออ เรากินข้าวเรากินข้าว โอ้ยเห็นปะเห็นปะ ได้พื้นที่